ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ความเพียรนะครับของกิจกรรมของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับ ครั้งที่ แปดสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด นายสราวีลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สองบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสิรินังปรินิพพุโตพุเนหิธรมโนธานิปารมิหิจทิสติยวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา สามชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนาชัสสะสุนตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิกขาลตเตจันตลิเควิมาเนติเปรเตจะคาเมตลุวนาคาเนเคหาวทุมีเคเตภุมาจันตุเทวาชราธราวิสเมยะขาคันทัปนาคาติตันตาสันนิเกยังมุนิวระวัจนังสัตวุเมสุนันตุธัมมัสสนกโลอยัมมตันตาธัมมัสสนกโลอยัมมตันตาธัมมัสสนกโลอยัมมตันตา สี่ปุพพภาคานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมตนะภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมตนะภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสมาสโมสริตาวัตถุอุเสสภูตังอัญโยยายุตคุณโยคัสสะปวัตตังอัสมิตยมหิปิตเทวะยถาติตันเถกังวินาตทิตเลสัมมาสัมภเวนะ โลเกกกถาจิจจิเรจปตุภูตังกัมปีระยาวิสยังอดิทุรสัทถัง วิญญูหิปันติตชะเนหิวิชญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปาริปนิยังเกสัญจิสุถุวิทิสกังคุณกายตายะนัมหิเยวชนะตายะสเวสุตัมปิสมุปัสสตังนัมสสีสุทธาปัสสาตถานังปุญญติกานามาสมุต ตามะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานะมุขาสานังกัตตานังปุชระเหสุปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกยายุปานิสยทังสมากิเลสัมมาลัสนะโสทจสิทธิยาจสาธุหิอัตถกุสาเลหุปัสเสวเนยังปานิหิจปิสานังคัมมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมมะละตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานา ปูชิมะจปิสสตังสุปันสานจิตตาตถานุปาริยจริยา ตถารตาจะปุญญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจัตถาปิสวัติโหนตุโยจนะธรรมวินัยมหิปมานะพุโตโลกุตลาภิสมโย นิยโตสุโภจังตัสโสปนิสยจะยะยะอยัมปิโหตุวัตถุเตยปริจิโตสุปัสสารกาโล แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมาลาปกัตโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิ โลกัสสะนันจะวินยกันจะตันเตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาชวิสาเมนตุสัทธรรมโมทโชโยวิยตสัสถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทานาสาธารีสตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังตเตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาชวิสาเมนตุสธรรมเสนาสุขตานุปโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเจตาสันโตสยังสตินิโยชโกจัสสวะคาตธัมมัง วิธิตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิสเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรยาชวิสาเมนตุ การนโมการอัตถคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวตินะหะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธัสสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตสะรัตนัตตยสะสาธุกังนะโมโอมกาติตสะตสะอุทตยสปินะโมการปภาเวนะวิคาชันตุอุปาทวานะโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานะโมการสะเตชนะวิธิมิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังคีนะสถิมจมัตติหิภิกขุสัตติหิ สัพเพหิวะอารันติหิทัสหิจตุกธาตุหิเทวตายภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวนังเอตทังโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังคีนะสถิมจมัตติหิภิกขุสัตติหิสัพเพหิวะอารันติหิทัสหิจตุกธาตุหิเทวตายภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนามะพระวาปุริโสสมิชตังวาปะหังสารยะสาริตังวาปะหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสังเยเอมังกตาบาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกยาสมาคตาคตัมหาอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิสังกติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังกตาบาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุยุกะมะกังสุสารติวันเอตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังกตาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคัง อินนคีรังโอหจามเนชาเตจรันติสุถาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคตาภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามันสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิยพุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอาทิคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานามานิอิติยิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานินานิตังสุนัตถะสาธุกังนัมมาสิกโรถะภาสิสามิติเอวังบันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภัควาเอตทะโวจัสสิโลกามุกสามิ ยัตถภูมาทัสยาเกสาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตา อุทูสิหาวสันลีนาโลมหังสพิสัมปุโนทารามนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยะวาวเนกาเปลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสเนเต เทวกยาภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอัตตปมะกะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหูยานังอนุสนะทัสนังอภิเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสลิงตังเอกสาสนังอนุสนะมัตถสุงอภินันตมัตถขุงไททิสาสภาวุตาอหุงตัญญสพังอภินยะวะกิตนะจักมาโตอมตยิสถาสาวเกสเนเต เทวกยาภิกันตาเตวิชาภิกโว เยวหังกิติสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาเวลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังชาสหัสสาเหมตายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังอิจิเตโสทัสสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังกุมพิโลรชาไหโกเวปสนิเวสนังปิโยนังสตาสาสังยักขานังปิรูปาสติกุมพิโลรชาไหโกโสภคาสมติงวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตโถปัสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังอุตตรัญจทิสังราชาเวโรตปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมติงวนัง ปุริมัติสังฆาตตโถทกินนะวิรุณโกปชิมนะวิรูปโข กุเวโลอุตรันทิสังยโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธนรมานาอนุสุวเนกาปิลวัตเวเตสังวยาวิโนทัสสากุวันยุยิกาสทามยกุเรนถุเวเกนถุวิภูจะวิปุโตสหชันตโนกามเสโถจักินุคันถุนิคันถุจัปปนโทโอปมัญโยจัตเทวสุโตจัมาตลิกิจเสโนจัคันนโพนรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะทิมพลุสิยวัชสาเอติเยจราชโนคณภาสาราชุภิ โมทมานาภิกมุงภิกุนักสัมติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทัชกากรรมทัส สตลาอาคูปยคาสหยติภิยมุนาทัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานโคสุปะคาสามติงวนังเยนะคะราเชสาสารันติทิพาทิชาปกีวิสุจักคูวิหายสเตวนามัชปตายิตาสุปนาอิเจสะนามัง อภิยันตทานาคราชานามาสีสุปนโตเขมากาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวายันตาคาคาสุปนาสระมังสพุทธังยิตาวชิรหัตเทนะ สัมพุทธังอสุราติตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิติปะจะบหาตุนมุจีสาสตัญจปริปุตนังสเพโรจนามกาสนหิตวาพลิงสนังละหุพัทธามุปะขมงสมโยธานิพันเตภิกุนังสมติงวนัง อาโปจเทวาปฐวีจเตโชวโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคุเดวายสัสสิโนทัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกุนังสมติงวนัง เวนทูจเทวาสาลีจะอสมายจะทุเวยมาจนะสูปริสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคุมันทวาลาหากาวสุนังวโสเสโภ ตะโกปะคะปุรินโททัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนัง อาดาคูนาสาภูเทวาชลามขีสิขาลิวะ อริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสตมาหิตาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิกาอัตถาคูหนโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสติโนทัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูวิคณสาสหอุตตถาปะโมขาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารกชามิสกาจายสติโนทยังอาคาปยุนโนยุริสาอภิสติทัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสัมติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนสัมปตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูวัฏาคูปรนิมิตาทัสเตเตทัสหากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนัง สมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวนิโนนามันวิเยนะอาการถึงเยยันเยสิหาสหบุทิสาติมัคคีลัง โอคาตินะมนาสวังทักขีโมคตรังนาคังยันทวสิตาติตังสุภมาปรัมโตจะบุตตาทิมโตสห สนังกุมโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพมมะโลกนังมหาปมาทิตติอุปมโนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสเทสะอิสราอาคูปเจกวัสสติโนติสัญจมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตยสัพเพปิกันเตสินเทเสเวสพมะเกมาลสีนาภิกามิปันสากันสะมันทิยังเอถะคณถะปนัถะไลคินะพันธมัทโวสมันตาปริวาริถะมโวมุจิตากุจินังอิจถะมหาสิโนคัตสีนังอเปสี ปณินาตละมหาจัสลังกตวนะพีระวังยาพุสโกเมโคธนยันโตสวิโคราโสพุทธาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจสัพพังอภิญญะวะขิตนะจโกมาตโตอรยิสถาสาวเกสตเนเตมาเสนาภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอัตปมะคลุสุตวาพุทธศาสนังวิตรากิหิปกามุงในสังโนปิอิชยุงสัพเพวิทยสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติสิบเอ็ดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารันังปริตนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอารสมาปณิธิจะเอตัมมังคุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตายาวาจาเอตัมมังคุตตมัง มาตาปิตุอุปทานัง บุตรสังฆะสังฆโหวนาโกราจกรรมตาเอตัมมังคุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกนันจะสังฆโหวนาวชานิอามานิเอตัมมังคุตมังอรติวิสีปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคุตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุเถจะกตัญญุตากาลนะธรรมสวนังเอตัมมังคุตมัง ขันติวะจะโสวะจะสตาสมยานันจะทัสนังกรณธรรมสากัจฉาเอตัมมังคุตมังตโปจะพัมมะจริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสฉิกิริยาจะเอตัมมังคุตมังพุทธัสสะโลกธรรมิหิจิตังยสะนกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตัมมังคุตมังเอตานิสานิกตนะสัมภทมปราชิตาสัมภทโสเถงขจติตันเตสังมังคระมุตตมันติสิบสองรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทวาหุลังวาสกิสุวายังรัตนังเปตังนะโนสมังอธิยตากเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุขยังวิลาคังอัมวตังเปนีตังยตยาสัมมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวันยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินานเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสธีโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตลิเอตานิยุคานิโหนติเตทกินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสธีโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะอิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะละทามุทานิพุจิงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสธีโหนตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตายกิติเกภวะสมิงเตขินะพิชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีลายถายัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสธีโหนตุ สิบสามสมุทสหัสสวัคอัตตาหเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญตจาริโนนิวะเทโวนะคันโพนะมาโรสหะพมุนาชตังอปชิตังกายิราตถารุปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสุพุทธสูตรคาริตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสมาสัมพุทเทนะเอตาตุมเหมานุสเวนะมาปรมปะระยะ มาอิติกิริยะมาปิสาหาเนนะมาเตเหตุมาเลเคนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐิทิชานะขันติยา มาพระภารุปัตตยะมาสมโนโนคลุยถาตุมิเหตนะวชิรยถาอิเมธรรมาอกุศลา อิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคณหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตยะทุขยะสังวัตติปทาตุมิเหปชะเคยถายถาตุมเหตนะวชิรยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตยะสุขยะสังวัตติอทาตุมิเหอุปสัมปชะวิหะเลถาติ สิบห้าอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวตมะปายุงชรุปนิยสานสติตานาเอตังพยังมรเนเปคมโน ปุญญนิกยถะสุขาวะหานิอุปเนยติชีวตมะปมายังชรุปนิตสานสติตานาเอตังพยังมรเนเปคมโนโลกามิสังปชเหสันติเปโขโยทกายนะ สังยโมวายะอุทเตสาตังกสะปิตสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกติงคาจติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติทานิปินติทุกเขสัมโคสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติทานิปินติทุกเขสัมโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติทานิปินติทุกเขสัมโควิสุทธิยา สิบหก อปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอหูตกิกาเอตทันยะเมทาวีตังคันเทยะอปันนกังพะหงเวสนังยันติปปตานิวนานิจะอารัมพุจยานิมนุสสาพยตจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสามาคมะสัพพตุขาภุจติโยจักพุทธัญญะธรรมัญจะสังคัญจะสนังคโตจัตตลิเอริยสัจจานิสัมมันปัญญยะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอตังคิกังทุกขูปสมังคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสามาคมะสัพพตุขาภุจติ สิบเจ็ดพระเทระตคาถาอติตังนันวาขเมยะอัปติกังเขนะคตังบุคคลใดไม่คนหนึ่งสิ่งล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึงยะทันจะปะหีนันตังอปปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถานุรูหเยบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงยังธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจฉิวะกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละเขารวมตายในความพุ่งนาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีกับทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตาทิตังตังเวปเทกรโตติสันโตอาจิกมุนีมุติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่ค้านทั้งวันและคืนนั้นแลว่าผู้มีสติหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบแปดปิณหาปัจจเวคณปาทะชราธรรมโมหิชลังนติโตความแก่เป็นธรรมดาล้มความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนัตติโตหรือความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโตหรือความตายเป็นธรรมดาจะล้มความตายเป็นไปไม่ได้ สัพพิหิเมปิหิมนาปิหินานาโภวินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโกมิกัมมัทายโทกัมมะโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการผู้ติดตามมีการเป็นผู้อาศัยอย่างกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปาปะกังวาสัสสะหยโหวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นทายาทคือเราจะต้องได้ผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินังปัญจเวคิตัพพังเราทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิยาตนังตุสัทยะสีลังลัคตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัน ยังพระอัตนาจเตเชนะ ตะขังปรามิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปณิยคาถาหนำยังปฏินะคาโยปนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพันตุปุริตาโสถิงกรณเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิโกสลามิกาธนปฏิอุบาสกาข้ามาจติสานิขมาจอิสราสปนะภูตาสเวตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสักกโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตยะจะหิตยะจามเหรคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุณยมะธรรมเมอริปเวทิเต ยี่สิบสัพพปฏินะคาถาหันนำยังปฏินะคาถโยมนามาเซปุญญสิทธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเสสัญจะภากิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิทโย ทิฏฐาเมจายทิฏฐาวะอัญเยมัชตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจโยนิกาปเจกจตุกลาสังสรันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทีนะปุญญนังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสตาหนตุอาเวลาสุขาชีวิโนเขมบัทันจะปะปนตุเตสาสีตังสุภา ก่อสร้างหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจะเป็นผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนใดเป็นที่รักผู้มีคุณบิดาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสิ่งอื่นที่เป็นกลางและเป็นการตั้งอยู่ในโลกเกิดเป็นภูมิสามเกิดในกรรมสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องเจ้าอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการที่บุญของเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดยังไม่ทราบการได้บุญของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอักเสมเถิดขอของดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด โดยภาพแห่งสัจจะอธิษฐานภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่อโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและส่งคนพระกิ่งปริพินาศโดยที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดวรนิเวศวิหารโดยวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและขมลและคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลข้าจะหายเกิดการสวดมนต์จิตภาวนาขอน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จะถึงผู้มีจิตศรัทธาสวดมนต์จิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกอย่างทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญในที่การงานและต่ออุปสรรคการมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขะพละเทอญขออนุโมทนากับโปรเจกต์ทุกท่านด้วยเทอญ